สวัสดีค่ะ พี่ชื่อแฟบนะคะ นิสิตแพทย์นันทิดาแก้วถาวรค่ะ ปัจจุบันศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 5 ของคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์ค่ะ แล้วก็กำลังทำงานแล้วก็ฝึกงานอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ค่ะ เห็นน้องๆหลายๆคนนะคะ ก็มีคำถามมากมายเกี่ยวกับเรื่องการเตรียมตัวสอบเข้าคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ รวมไปถึงชีวิตความเป็นอยู่การเรียนค่ะ วันนี้ก็เลยจะมาไขข้อสงสัยค่ะ สำหรับการเตรียมตัวสอบนะคะ ในคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ก็สามารถเข้าได้หลากหลายวิธีเลย อย่างแรกเราต้องรู้ก่อนว่าตัวเราเองเนี่ยเหมาะที่จะเข้าจากวิธีไหนนะคะ เหมือนคณะแพทยศาสตร์ทั่วไปเลย ก็จะมีทั้งรอบ 1 ที่เป็น Portfolio รอบ 2 ที่เป็น CPET และโควต้าต่างๆ รอบ 3 ที่เป็นความถนัดแล้วก็9วิชาสามัญหรือว่าปัจจุบันนี้เป็น A Level ซึ่งก็คือการสอบวิชาต่างๆไม่ว่าจะเป็นคณิต ฟิสิกส์ เคมี ชีวะ ไทย สังคม ภาษาอังกฤษ ซึ่งอันนี้เราก็ดูจากความถนัดเราได้เลย แล้วก็ดูจากโควต้าว่าเราเข้ากับโควต้าไหนได้บ้าง ซึ่งของพี่นะคะ ก็คือพี่เข้ารอบ 3 ก็คือเป็นรอบกสพทค่ะ ก็คือจะสอบทุกวิชาที่กล่าวไป แล้วก็มีสอบในเรื่องของความถนัดแพทย์ร่วมด้วย ซึ่งรอบนี้เนี่ยก็จะสามารถยื่นคะแนนได้ทั่วประเทศเลย ก็คือเด็กๆต่างจังหวัดทุกคน รวมถึงเด็กในกรุงเทพก็สามารถยื่นรอบนี้ได้ค่ะ แพทยศาสตร์จุฬานะคะ ก็เป็นคณะที่ขึ้นชื่อว่ามีคะแนนการสอบเข้าในรอบ 3 เนี่ยสูงที่สุดในประเทศเลย แล้วก็มีความแข่งขันสูงมาก ดังนั้นการเตรียมตัวที่ดีแล้วก็เหมาะสมก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆค่ะ สำหรับการเตรียมตัวของพี่นะคะ ก็คือเราเริ่มจากเรารู้ตัวว่าเราอยากเป็นแพทย์เนี่ยคือตั้งแต่ประถมเลย ก็คือเรารู้ตัวมานานแล้วแหละ แต่ว่าสิ่งที่แบบทำให้เราเริ่มเตรียมตัวจริงๆเนี่ยก็จะเป็นในตอนมัธยมศึกษาตอนปลาย ก็คือเราก็จะเริ่มจากการตั้งใจเรียนในห้องอย่างเต็มที่ อันนี้สำคัญมากเลยนะ เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราแบบยังไม่ค่อยตั้งใจเรียนมาก แล้วก็ไปเก็บตอนใกล้ๆเนี่ยด้วยเนื้อหาจำนวนมหาศาลเนี่ยมันจะทำให้เราเก็บไม่ทัน แล้วก็สูญเสียกำลังใจระหว่างทางด้วย คือพี่เป็นคนที่แบบตั้งใจเรียนในห้องมาตลอด แล้วก็เชื่อว่าการตั้งใจฟังอาจารย์พูดเนี่ยมันมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะดีกว่าแบบไม่ตั้งใจ ดังนั้นเนี่ยในห้องเนี่ยเราก็จะตั้งใจ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆ คือการทำ short note หรือว่าสรุปเป็นของตัวเอง สิ่งนี้หลายๆคนน่าจะทำมาอยู่แล้ว แต่ว่าพี่รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นจริงๆสำหรับการแบบว่าได้คะแนนสูงๆ เพราะว่าพอเราทำ short note ด้วยตัวเองเนี่ยมันจะต่างอย่างชัดเจนเลยกับการอ่านหนังสือของที่คนอื่นเขียน เพราะว่าการทำ short note ด้วยตัวเองเหมือนเรารับ input มาจากอาจารย์ หรือว่าสถาบันสอนพิเศษแล้วเรามาสรุปเป็นความคิดของตัวเองลงในกระดาษสั้นๆ ซึ่งที่จะทำเป็นสมุดแยกของแต่ละวิชาเลยว่าสรุปนี้เป็นของคณิตศาสตร์ สรุปนี้เป็นของไทยสังคม พี่ทำสรุปทุกวิชาเลย ถ้าเกิดสมมติว่าใครกำลังจะเริ่มต้นเตรียมตัวเนาะ จะบอกอีกครั้งหนึ่งเน้นย้ำว่าสรุปเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ แล้วก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้พี่จำเนื้อหาได้ดีค่ะ หลังจากนั้นนะคะพอทำสรุปเสร็จแล้วเนี่ยอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆคือการฝึกทำข้อสอบ คือพี่เนี่ยจะได้ฝึกทำข้อสอบจริงๆเนี่ยก็คือเป็นประมาณชั้นปีที่ 6 ก็คือชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 เนาะพี่ย้อนหลังไปประมาณ 10 ปีเลยก็คือนั่งทำข้อสอบเก่าว่าแบบ พี่ๆที่ผ่านมาเนี่ยเขาสอบข้อสอบยังไงบ้าง ตรงนี้สำคัญมากเพราะว่าเราจะได้ทราบแนวข้อสอบอะค่ะ คือแนวข้อสอบเนี่ยเป็นสิ่งที่พูดง่ายๆคือถ้าเกิดใครรู้ก่อนว่าอันไหนสำคัญเนี่ยมันจะทำให้เราเตรียมตัวใช้เวลาน้อยลงมากๆ อันนี้พี่ว่าแบบมีประสิทธิภาพมากในคนที่แบบว่าอยากเตรียมตัวสอบในระยะเวลาที่กระชับ คือเราจะไม่อ่านแบบเว่นเวอร์นะ เราจะต้องดูว่าแนวข้อสอบวิชาไหนสำคัญ ขอยกตัวอย่างวิชาความจำวิชาหนึ่งละกันที่แนวข้อสอบเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ คือชีววิทยา ชีววิทยาเนี่ยเป็นวิชาที่เนื้อหาเยอะมาก ถ้าเกิดใครเห็น text ชีวะ อย่างเช่นแบบว่าtext เล่มปลาหมึกอะไรเงี้ยที่เคยดังมากๆสมัยพี่เนาะ มันจะหนาประมาณนี้เลยค่ะ แต่ว่าเนื้อหาจริงๆเนี่ยมันแบบพี่บอกได้เลยว่ามีประมาณนี้ แต่ว่าสิ่งที่เราจะรู้ได้ว่าเนื้อหาตรงไหนที่ออกสำคัญจริงๆเนี่ยเกิดจากการทำข้อสอบ ดังนั้นเราต้องทำชีววิทยาเนี่ยข้อสอบทำไปเลยไม่ต้องกลัวทำแล้วก็จดข้อผิดพลาด แล้วก็กลับมาทำซ้ำๆอีก คือข้อสอบที่มีอะค่ะเหมือนแบบคัมภีร์เราทำซ้ำๆจนแบบจำได้ แล้วก็ทำแบบให้รู้ออกเลยว่าทุก choice แต่ละ choice เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อหลอกเรายังไง อันนี้จะทำให้แม้ว่าเขาจะเปลี่ยนข้อสอบไป แนวมันก็ยังคงเดิม choice เราเข้าใจเต็มที่มันจะทำให้เราเลือกตอบถูกในครั้งต่อๆไปค่ะ สำหรับวิชาทักษะนะคะ อย่างเช่นภาษาอังกฤษหรือว่าคณิตศาสตร์ค่ะ วิชาเหล่านี้เนี่ยเป็นวิชาที่เราต้องฝึกเยอะๆรวมถึงฟิสิกส์ด้วย ตัวนี้คือเราต้องฝึกคำนวณให้เยอะๆ แล้วก็ฝึกเยอะยังไม่พอต้องฝึกให้เร็วด้วย เพราะว่าวิชาเหล่านี้ค่ะเป็นวิชาที่ มันใช้ทักษะ ดังนั้นคือเราจะเกิดทักษะได้ก็เกิดจากการฝึกฝนเนาะใจในเรื่องของเวลาให้มาก อย่างเช่นว่าอย่างภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นวิชาที่พูดง่ายๆคือต้องอ่านโจทย์ให้ทันแล้วก็ทำให้ถูก ดังนั้นเนี่ยคือเวลาเนี่ยสำคัญมากๆ เราจะทำภาษาอังกฤษได้ดี ก็ต่อเมื่อเรามีทักษะภาษาอังกฤษที่ดี ไม่ว่าจะเป็นฟังพูดอ่านเขียน แล้วก็อย่างที่สองคือเราฝึกทำข้อสอบให้ทัน สิ่งนี้สำคัญมากเพราะว่าข้อสอบภาษาอังกฤษมักจะเป็นข้อสอบวิเคราะห์รวมกับ speed test ซึ่งเราต้องฝึกทำเหมือนเดิมค่ะ เราต้องฝึกทำข้อสอบเก่าเหมือนเดิม ซึ่งข้อสอบเก่าที่พูดมานี้ไม่ได้หายากเลยนะ เราสามารถหาได้จากอินเทอร์เน็ตได้เลย เรา search เข้าไปเลยข้อสอบเก่า แล้วก็หรือเราจะหาจากแบบสถาบันเรียนพิเศษต่างๆ ซึ่งเขาก็มักจะมีทั้งข้อสอบเก่าแล้วก็ข้อสอบเก็ง ต่อไปจะพูดถึงการเรียนพิเศษบ้างเนาะ เมื่อกี้คือ core หลักนะคือการทำสรุปแล้วก็ทำการทำข้อสอบ ซึ่งทุกคนที่จะเข้าแพทย์เนี่ยพี่แนะนำให้ทำเลยมีประโยชน์แน่ๆ แต่ว่าเรื่องต่อไปที่จะพูดคือเรื่องที่เรียนพิเศษค่ะ ซึ่งที่เรียนพิเศษเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็น optional นะ ก็คือเราไม่จำเป็นจะต้องเรียนทุกที่ที่พี่เล่าให้ฟัง แต่ว่านี่คือการแชร์ประสบการณ์ว่าพี่เรียนอะไรบ้างในช่วงของการเตรียมตัวสอบเข้านะคะเผื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่กำลังเลือกที่เรียนพิเศษ ต้องบอกก่อนเลยว่าพี่เป็นคนที่ชอบเรียนพิเศษดังนั้นที่เรียนพิเศษพี่จะเรียนค่อนข้างเยอะมาก แต่ว่าก็แต่ละที่ก็จะมีที่ที่แบบถูกใจ แต่ที่ก็มีที่ที่เฉยๆ อันเนี้ยจะบอกว่าเป็น personal experience คือน้องทุกคนเนี่ยสามารถเลือกที่เรียนพิเศษที่เหมาะกับตัวเองได้ค่ะสำหรับคณิตศาสตร์นะคะ พี่แฟมเรียนที่ The Brain กับ On Demand นะคะ แล้วก็ เรียนส่วนใหญ่เนาะก็จะเรียนเป็นคอร์สตามชั้นปีไปอย่างเช่น มัธยมศึกษาปีที่ 4 มันเรียนอยู่บทไหนพี่ก็จะไปเรียนพิเศษของบทนั้นนะคะ มัธยมศึกษาปีที่ 5 มัธยมศึกษาปีที่ 6 แต่ว่าสิ่งที่สำคัญมากๆคือคอร์สเอ็นค่ะ คือมันจะมีคอร์สเอ็นของแต่ละสถาบันนะคะ ก็ชอบมากๆนะ เพราะว่าเหมือนกับเราได้สรุปเนื้อหาต่างๆที่เรียนมา รวมทั้งมีการฝึกทำข้อสอบเก่า แล้วก็ข้อสอบที่เป็นแบบข้อสอบที่เขาเก็งมาเนี่ยข้อสอบต่างๆ อันนี้พี่ก็รู้สึกว่ามีประโยชน์นะ โอเค ภาษาอังกฤษ ตัวนี้ส่วนใหญ่จะเป็นการฝึกฝนด้วยตัวเองนะคะ แล้วว่าพี่ก็เรียนที่ N Concept บ้าง Learn Eng พี่ลูกกอล์ฟนี้แล้วก็ฝึกท่องคำศัพท์เองนะคะ ตอนนั้นก็ท่องทุกวันเลยวันละประมาณแบบเท่าที่ไหว 20-30 คำ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือการได้แบบว่าทำสรุปเป็นภาษาอังกฤษของตัวเองสรุปไวยากรณ์ แล้วก็การฝึกทำข้อสอบภาษาอังกฤษค่ะ ซึ่งอันนี้เป็นวิชาทักษะเนาะ จริงๆนะไม่อยากให้ทุกคนมองว่าภาษาอังกฤษเป็นวิชาที่เราควรเตรียมเพื่อการสอบอย่างเดียว เพราะว่าในการเข้ามาเรียนคณะแพทย์เนี่ยภาษาอังกฤษเป็นวิชาที่สำคัญมาก เราต้องใช้ภาษาอังกฤษในการเรียน เราเรียนภาษาอังกฤษ เราทำข้อสอบเป็นภาษาอังกฤษ ดังนั้นสิ่งสำคัญคือเราต้องฝึกให้ทักษะนี้มันอยู่ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการฟังพูดหรืออ่านหรือเขียน สิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นได้อย่างยั่งยืน ถ้าเกิดสมมติว่าเราใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันจริงๆ อย่างเช่น การฟังเพลงภาษาอังกฤษบ่อยๆ การดูหนังภาษาอังกฤษ การฝึกพูดภาษาอังกฤษ สิ่งสำคัญคืออย่าไปเขินค่ะ ก็คือเราพยายามฝึกใช้ภาษาอังกฤษอย่างแบบทุกๆวันนะอย่างยั่งยืนเนี่ยจะทำให้เราเก่งภาษาอังกฤษขึ้นจริงๆ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถาบันเรียนพิเศษที่เราเรียนขนาดนั้น แต่ว่าขึ้นอยู่กับตัวเราด้วย เป็นวิชาที่สำคัญมากๆในการฝึกด้วยตัวเองนะคะ ต่อไปนะคะก็เป็นวิชาภาษาไทยค่ะ วิชาภาษาไทยเป็นวิชาที่เก็บง่าย คือถ้าเกิดสมมติว่าเรารู้ไวยากรณ์ภาษาไทยแล้ว เราอ่านหนังสือแบบวิเคราะห์ได้ พี่ว่าคะแนนภาษาไทยเราสามารถแบบ 80 คะแนนขึ้นไปได้ไม่ยาก สิ่งสำคัญคือต้องฝึกทำข้อสอบบ่อยๆ ให้รู้ว่าอันไหนเป็นสิ่งที่สำคัญ แล้วก็ไวยากรณ์ภาษาไทยมีน้อยมาก ถ้าเทียบกับภาษาอังกฤษคือพี่ว่ามันเข้าใจง่ายกว่ามาก เราสามารถเก็บได้ง่ายมาก ดังนั้นห้ามเทเลยนะคะ คือจะเห็นหลายคนพูดมาบ่อยว่า วิชาที่เป็นวิชาคำนวณเป็นวิชาที่เราถนัดดังนั้นวิชาความจำเราจะเท มองว่าสิ่งนี้ถ้าเราอยากเข้าคณะแพทย์ที่คะแนนสูงๆเนี่ยเราไม่ควรเทเลย เราควรจะแบ่งเวลาให้มัน แล้วพอเราจับจุดได้เราจะพบว่ามันไม่ได้ยากอย่างที่คิด มันสามารถเตรียมได้ ถ้าเราฝึกพอ ถ้าเกิดเราทำความเข้าใจกับมันมากพอ ให้เวลากับมันมากพอ พี่ว่าอย่าเทเลยนะคะ แล้วก็ฝึกทำได้แน่นอน ชีววิทยารวมถึงวิชาความจำอย่างเช่นสังคมเนี่ยจะถูกเตรียมใกล้เคียงกัน ก็คือเราจะเตรียมโดยอ่านหนังสือติวทำสรุป สิ่งสำคัญคือเราต้อง recall บ่อยๆ พอมันเป็นวิชาที่เป็นความจำเราต้องถูกหยิบมาใช้บ่อยๆ เราถึงจะจำได้ในระยะยาวนะคะ อันเนี้ยก็กลับมาที่เดิมทำโจทย์บ่อยๆ ก็ถือเป็นการ recall กับอีกอย่างหนึ่งคือการอยู่ในสภาพสังคมหรือสภาพแวดล้อมเพื่อนๆที่เรามีการทวนเนื้อหากันเรื่อยๆ สิ่งนี้ก็สำคัญมากๆเหมือนกันค่ะ เพราะว่าของพี่นะโชคดีมากก็คือเพื่อนหรือว่าอาจารย์เนี่ยก็คือจะช่วยกันทวน ซึ่งอันนี้มันจะทำให้เราแบบได้หยิบความคิดอันเนี้ยมาใช้หยิบความรู้ตรงนี้มาจับทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่ยากอย่างที่คิดแฮะ พอไปๆมาๆเราก็จำได้เองนะ ต่อมานะคะก็เป็นวิชาเคมีค่ะ วิชาเคมีเป็นวิชาที่พี่บอกตรงๆก็คือชอบแล้วก็ถนัดอยู่แล้ว ก็คือชอบเพราะว่าเรารู้สึกว่าเคมีเป็นวิชาที่เข้าใจได้ง่าย แล้วก็เป็นวิชา speed test ค่ะ ก็คือถ้าเกิดทำทันเนี่ยเราก็จะสามารถทำข้อสอบได้เยอะ เคมีนะคะ ก็คือถ้าเราเข้าใจ concept เนี่ยเราจะสามารถทำข้อสอบได้ดีเลยแหละ concept ของเคมีนะคะมีไม่เยอะเลย ถ้าเกิดสมมติว่าเราสามารถสรุปเป็นภาษาตัวเองได้จนเราเข้าใจแล้ว เราไปทำข้อสอบ แล้วเราทบทวนข้อผิดพลาดบ่อยๆ เราจะเริ่มเข้าใจว่าข้อสอบเนี่ยหลอกเราอะไรในเคมีนะ พี่เรียนเคมีก็มีเคมีออูเคมีพี่เก่งนะคะ พี่เก่งที่ดาวงส์นะคะ แล้วก็ออูนี่คือทุกคนน่าจะรู้จักอยู่แล้ว ก็คือท่านสอนดีมากๆกันนะคะ ก็คือเราก็เรียนรู้จากตรงนั้น แล้วก็กลับมาฝึกด้วยตัวเอง หลังจากที่ทุกคนฟังมาถึงตรงนี้นะคะ ทุกคนก็อาจจะเห็นได้อย่างชัดเจนแล้วว่าการฝึกด้วยตัวเองเนี่ยสำคัญมาก แล้วก็การฝึกให้ตัวเองได้อย่างระยะยาวนั้นสิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือการเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็หมั่นให้กำลังใจตัวเองเสมอ ในช่วงการเตรียมตัวสอบนะคะ อยากให้ทุกคนคิดว่ามันเหมือนกับการวิ่งมาราธอนเลย คือเราจะต้องเตรียมตัวสอบระยะยาวของพี่เนี่ยก็คือประมาณปีหนึ่งในช่วงปีชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ดังนั้นเนี่ยการวิ่งระยะยาวเนี่ยเราต้องเช็ค mental health เราเสมอว่าเราไหวไหม เราเหนื่อยหรือเปล่า เรามีความสุขกับตรงนี้ไหม สิ่งไหนที่ทำให้เรารู้สึกกดดันหรือเปล่า สิ่งนี้สำคัญมากเพราะว่าเราต้องฝึก evaluate ตัวเอง ไม่งั้นเนี่ยพอเราเตรียมไปสักพักหนึ่งความเครียดสะสมขึ้นมาเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเราไปต่อไม่ไหวแล้ว แล้วถึงจุดนั้นมันจะทำให้หลายๆคนเริ่มยอมแพ้ สิ่งที่จะทำให้มันยั่งยืนคือเราต้องหมั่นพักผ่อน ทุกคนอาจจะแบบว่าอ้าวเราไม่ต้องเตรียมตัวสอบตลอดเวลาหรอ อาจจะต้องบอกว่าเราต้องพักผ่อนด้วยค่ะ ซึ่งการพักผ่อนนี้นะ เราสามารถทำได้หลายวิธีมากเลย เราจะพักผ่อนแบบไปออกกำลังกาย นอนหลับ ดูหนังฟังเพลงซีรีส์ คือทำได้หมดทุกอย่างเลย ขอแค่ว่าเราพักผ่อนอย่างเหมาะสมไม่มากจนเกินไป และสามารถกลับมาเรียนหนังสือได้ ในระยะเวลาที่เรากำหนด สิ่งนี้มันเป็นเหมือนการฝึกวินัยให้กับเราตัวเองด้วยนะ วินัยเนี่ยสำหรับพี่มันไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องทำสิ่งนี้ทุกวัน แต่วินัยสำหรับพี่มันหมายถึงการเราที่เราจะต้องทำสิ่งเหล่านั้น แม้เราจะไม่อยากทำสิ่งนี้สำคัญมากมันคือการฝึกตนนะ คือแบบสมมติวันหนึ่งเราตื่นมาแล้วเราไม่อยากอ่านหนังสือเลยวันนี้เราขี้เกียจมากเราไม่อยากทำข้อสอบเลย วินัยสำหรับพี่คือการลุกไปทำเลย 5 4 3 2 1 คือลุกไปทำเลย เราไม่ต้องมีข้ออ้างให้กับตัวเอง จนถึงว่าจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรารู้สึกเริ่มล้าแล้ว ตอนนั้นเราก็ไปพักผ่อนให้อย่างเหมาะสม ถ้าเราหาจุด balance ตรงนี้ระหว่างร่างกายตัวเองกับการเตรียมสอบได้เนี่ย จะทำให้เราเตรียมได้ระยะยาว อย่างไม่รู้สึกอยากยอมแพ้ แล้วก็หาแบบเหมือนจุด ขอบคุณเล็กๆ ระหว่างทางให้กับเราเป็นของขวัญระหว่างทางของเรา สิ่งนี้ก็จะทำให้เราเตรียมตัวสอบได้ค่ะ อย่างเช่นพี่เนี่ยจะชอบเป็นคนที่ชอบดูหนังมาก ถ้าเกิดสมมติว่าพี่แบบอ่านหนังสือสอบไปแล้ว แบบว่าถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้ทำข้อสอบถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้ พี่ก็จะไปดู Netflix ดูสั้นๆสักแบบหนึ่งเรื่องอะไรเงี้ยก็ยาวอยู่นะ แต่ว่าคือมันก็ทำให้เราพักผ่อนได้จริงๆ แล้วเป็นความสุขระหว่างวันเนาะหรือหาอะไรอร่อยๆกินน้องหลายคนก็ อาจจะชอบกินขนมนะ อันนี้ก็สำคัญมากๆ คือการพักผ่อนหาอะไรอร่อยกิน และที่สำคัญคือการออกกำลังกาย พี่เป็นคนที่ออกกำลังกายแบบบ่อยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามันทำให้เข้มแข็งทั้งร่างกายและจิตใจเลย ถ้าร่างกายเข้มแข็งจิตใจเราก็จะเข้มแข็ง อ่านหนังสือได้นานขึ้น สามารถทำกิจกรรมต่างๆ ได้อย่างแข็งแรงมากขึ้น สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ก็อย่าลืมเลย การเตรียมตัวสอบระยะยาวเนี่ย ถ้าเราอยู่ในสภาพสังคมที่ supportive มีแบบพ่อแม่เพื่อน หรือว่าคุณครูที่แบบคอยให้กำลังใจเนี่ย ก็จะทำให้เราเนี่ยมีกำลังใจในการเตรียมสอบด้วย เรื่องสำคัญสำหรับน้องม.ปลายนะคะ ที่กำลังเตรียมสอบ สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆพอๆกับกลยุทธ์การเตรียมสอบคือการหาเพื่อน ถ้าเราอยู่ในสังคมที่เหมาะสม สังคมที่เหมาะกับการเตรียมอ่านหนังสือ เตรียมสอบเนี่ย จะทำให้เราเนี่ยไม่เหนื่อยจนเกินไป วิชาที่เรารู้สึกว่าอ่านด้วยตัวเองแล้วมันเหนื่อย ถ้ามีเพื่อนมันไม่เหนื่อยจริงๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยลองไปอยู่ในสังคมที่อ่านหนังสือสอบ สังคมที่ดี พี่มั่นใจว่าเขาจะพาเราไปในทางที่ดีไม่มากก็น้อยค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาเล่าถึงเรื่องคณะแพทยศาสตร์จุฬาค่ะ ซึ่งก็หลายๆคนเนี่ยก็คงจะแบบว่าให้ความสนใจแล้วก็อยากทราบ insight ของคณะแพทยศาสตร์จุฬานะคะ ซึ่งก็ต้องเล่าก่อนเลยว่าย้อนกลับไปว่าทำไมพี่ถึงอยากเรียนคณะนี้อยากเรียนคณะแพทย์เนาะ ก็คือพี่อยากเรียนตั้งแต่เด็กแล้ว แล้วก็ความรู้สึกที่ทำให้อยากเรียนคณะนี้คือความรู้สึกอยากดูแลรักษาคนเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ คิดว่าในประเทศไทยเนี่ยยังมีอีกหลายคนที่ต้องการแล้วก็อยากจะได้รับการดูแลหรือว่าบริการทางการแพทย์ค่ะ พี่อยากทำให้ตรงนั้นเนี่ยเกิดความเท่าเทียมมากขึ้น แล้วก็อยากเป็นหมอคุณภาพคนหนึ่งที่สามารถรักษาคนไข้ให้หายป่วยได้ ซึ่งพี่ก็มีความเชื่อมั่นว่าคณะแพทยศาสตร์จุฬาจะให้สิ่งนี้กับเราได้ค่ะ พี่เตรียมตัวเข้าคณะแพทยศาสตร์จุฬานะคะ ก็คือพอเราทราบคะแนนเนี่ยว่าคะแนนวิชาที่เราสอบไปเนี่ยมันน่าจะถึงนะ พี่ก็ทดลองยื่นคะแนนดู ซึ่งเขาเนี่ยก็จะให้เรียงลำดับคณะแพทย์ที่จะเข้านะคะ พี่ก็เรียงคณะเป็น คณะแพทยศาสตร์จุฬาอันดับ 1 คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลอันดับ 2 แล้วก็คณะแพทยศาสตร์รามาธิบดีอันดับ 3 นะคะ ซึ่งทั้ง 3 อันดับเนี่ยก็เป็นคณะแพทยศาสตร์ที่มีคุณภาพในประเทศไทย แล้วก็พี่ก็ให้ความมั่นใจว่าแบบเขาน่าจะ train เราออกมาเป็นแพทย์ที่เก่งได้ แล้วก็พอคะแนนประกาศออกมานะคะ ก็คือพี่ก็ได้เป็นคณะแพทยศาสตร์จุฬาซึ่งเป็นอันดับหนึ่งที่เลือก เราก็เข้าไปเรียนคณะนี้ไปในปี 2563 แล้วก็คณะแพทยศาสตร์จุฬานะคะ
3 ค่ะ
เหตุผลที่เราเลือกเป็นอันดับหนึ่งเพราะว่า 1 คือเราคิดว่าน่าจะเป็นคณะแพทยศาสตร์ที่มีการเรียนการสอนที่ดี มีอาจารย์ที่มีคุณภาพ แล้วก็เรื่อง Facility ก็คือมีการคณะเนี่ยน่าจะเป็นคณะที่มีงบประมาณในการสนับสนุนในการพัฒนาศักยภาพของนิสิตได้ดีค่ะ ก็เลยลองสมัครเข้าไปเรียนดูนะ แล้วก็ด้านในการเรียนเป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังค่ะ คณะแพทยศาสตร์จุฬานะคะ เป็นคณะที่ทำเลดีมากๆ ถ้าเกิดใครอยู่กรุงเทพอยู่แล้วเนี่ยก็จะทราบว่าคณะแพทยศาสตร์จุฬานะตั้งอยู่ใจกลางเมืองเลยอยู่แถวประมาณ 3 ย่านสีลมนะ แล้วก็ติด MRT ติด BTS ก็คือเหมาะสำหรับการเดินทางแล้วก็การขนส่งสาธารณะมากๆสำหรับเรานะคะเราก็ชอบมากตรงนี้ก็คือเรารู้สึกว่ามันเดินทางง่ายก็คือไปเรียนได้ง่ายก็คณะแพทยศาสตร์จุฬาค่ะ ก็จะมีการ train ทั้งหมด 6 ปีนะคะ ก็คือเราจะเรียนในคณะนี้เป็นเวลา 6 ปี โดย 3 ปีแรกเนี่ยจะเรียกว่าปี Pre-Clinic คือปีก่อนไปฝึกในโรงพยาบาลจริงๆ เป็นปีสำหรับการเรียนรู้ เป็นปีสำหรับการเลคเชอร์ การเตรียมตัว แล้วก็อีก 3 ปีนะคะ เป็นปีคลินิก ซึ่งปีคลินิกนะคะ เราก็จะเรียนที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ หรือถ้าน้องเข้าด้วยรอบโควต้าของจังหวัดต่างๆ เราจะถูกกระจายไปตามโควต้าของจังหวัดนั้นๆค่ะ อย่างรอบ 3 เนี่ยจะเรียนที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ บางส่วนที่เป็นแพทย์ทางอากาศเนี่ยจะไปเรียนที่โรงพยาบาลภูมิพล บางส่วนที่มาจากโควต้าของ CPIRD จะไปเรียนที่จังหวัดชลบุรี จังหวัดจันทบุรี สิ่งนี้ก็แล้วแต่จังหวัดและก็โควต้าที่น้องๆเข้านะคะ แต่ก็มั่นใจได้เลยว่าคุณภาพการเรียนการสอนเนี่ยเท่าๆกัน เล่าก่อนก็คือในเรื่องของช่วง pre-clinic เนาะ pre-clinic เนี่ยเป็นช่วงที่เราเน้นหนักเรื่อง basic science แล้วก็ความรู้ทางการแพทย์นะคะ คือเราจะเรียนภาคทฤษฎีทั้งหมดเลย เรียนทั้งความปกติ ความไม่ปกติ ก็คือเราจะได้ฝึกเชอร์ซึ่งเป็นช่วงที่เลคเชอร์หนักหน่วงมากๆ มันจะแตกต่างจากม.ปลายเลย ก็คือช่วงมัธยมศึกษาตอนปลายเนี่ยเราจะเรียนเลคเชอร์แบบเรียนที่ห้องแล้วก็ไปเรียนพิเศษ แต่ของมหาลัยเนี่ยเลคเชอร์จะเป็นลักษณะที่เราจะต้องช่วยเหลือตัวเอง คือเราต้องเรียนด้วยตัวเอง ฝึกแบ่งเวลาด้วยตัวเอง แล้วก็ที่สำคัญคือฝึกทำข้อสอบด้วยตัวเองในระยะเวลาอันสั้น โดยที่ไม่มีสถาบันเรียนพิเศษแล้ว อันนี้ต้องบอกเลยว่าช่วงแรกเนี่ยปีหนึ่งเป็นปีแห่งการปรับตัวมากๆ พี่รู้สึกว่าแบบปีหนึ่งเนี่ยมันจะยังไม่ค่อยเหมือนกับเรียนมหาลัยเท่าไหร่ คือด้วยวิชาอะไรเนี่ยเขาจะทำให้เราคล้ายๆแบบค่อยๆปรับตัวแล้วพอปี2เนี่ยเราได้ผ่า gross anatomy คือการผ่าอาจารย์ใหญ่เนี่ย โหต้องบอกว่ามันหนักมากๆ น้องหลายคนที่เรียนมัธยมศึกษาตอนปลายมาเนี่ยน่าจะยังไม่เคยเรียนในลักษณะนี้คือเป็นการเรียนที่อัดมากๆ เป็นบล็อกบล็อกแล้วก็ท้ายบล็อกจะสอบหรือท้าย 2-3 บล็อกจะสอบ สิ่งนี้คือค่อนข้างหนักเลยสำหรับพี่ แล้วก็ต้องฝึกตัวเองมากๆ ตอนนั้นเนี่ยคือทุกคนในคณะเราจะเก่งหมดเลยนะ ต้องบอกว่าเพื่อนในคณะเราเนี่ยที่สอบติดคณะแพทยศาสตร์เราจะเก่งทุกคน ดังนั้นความกดดันจะสูงมาก สิ่งสำคัญกลับมาที่เดิมเราต้องฝึก evaluate จิตใจเราเสมอว่าเราไหวไหม ตรงไหนที่เรายังขาดยังเหลือ เราต้องฝึกเติมให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็หาเพื่อนที่แบบว่าเก่ง หาเพื่อนที่แบบว่า สอนเราได้ ตัวนี้สำคัญ เราจะต้องแบบตัดอีโก้ออกไปเลย เราจะไม่ใช่แบบว่าเราเป็นคนเก่งนะ เราจะต้องเป็นแบบว่าพร้อมเรียนรู้เสมอ หาอาจารย์ หาเพื่อน แล้วก็ฝึกไปด้วยกัน สิ่งนี้จะทำให้เราผ่านชั้นพรีคลินิกไปได้ด้วยดีค่ะ แล้วก็คณะแพทยศาสตร์จุฬาต้องบอกเป็นคณะที่ให้เกรดค่อนข้างเข้มงวดมากๆ ดังนั้นคือไม่ต้องเครียดกับเกรดมากค่ะ ก็คือเราเรียนเต็มที่แล้วเกรดที่ดีจะมาหาเราเองถ้าเกิดเราเตรียมเต็มที่ แล้วก็ที่สำคัญคือเราต้องฝึกเสมอ ฝึกอ่านหนังสือ ฝึกทำข้อสอบเท่าที่มี ฝึกแบบว่าตัวเองให้เราสามารถนั่งเรียนอย่างมีประสิทธิภาพเข้าเรียนให้ครบ อันนี้มันก็จะทำให้เราเรียนในคณะแพทยศาสตร์จุฬาได้ คือทุกคนอาจจะฟังตรงนี้แบบมันหนักจังเลยพี่แฟม แต่คือพอมาถึงจุดนี้พี่มั่นใจว่าถ้าเรามีความตั้งใจเราผ่านไปได้จริงๆ เพราะว่าทุกคนน่ะคือจะ suffer ไปด้วยกัน เราจะผ่านไปได้ แล้วท้ายที่สุดเนี่ยมันจะทำให้เราเป็นคนที่มีองค์ความรู้ทางการแพทย์ที่ดี สามารถเอาความรู้ตรงนี้ไป manage คนไข้ในชั้นคลินิกได้จริงๆ ซึ่งอันนี้สำคัญมาก ต่อไปนะคะเป็นชั้นคลินิกนะคะ ชั้นคลินิกเนี่ยเราจะฝึกที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เลย แบบเราจะใส่กาวยาวนะ แล้วก็ไปฝึกกับคนไข้จริงๆ เราจะได้ฝึกทำหัตถการ แล้วก็ทำหัตถการเบื้องต้นกับคนไข้จริงๆ หัตถการที่เราทำได้ เจาะเลือด หัตถการ ใส่สายสวนปัสสาวะ ใส่สายให้อาหารทางจมูก ตรวจร่างกายตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยนะ คือเขาจะให้ความสำคัญมากๆกับการตรวจร่างกาย การซักประวัติ การวินิจฉัยแยกโรค แล้วก็ที่สำคัญคือการให้การรักษา เบื้องต้นเนี่ยเราจะต้องวินิจฉัยแยกโรคได้ แล้วก็ให้การรักษาเบื้องต้นได้ แล้วก็รู้ว่าโรคไหนที่เราควรจะส่ง consult หรือว่าส่งปรึกษาแพทย์เฉพาะทาง สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทางจุฬาลงกรณ์ให้ความสำคัญในการฝึกชั้นคลินิกมากๆ แล้วก็สำหรับที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยพิเศษเลยเรามีศูนย์แชมป์ ศูนย์แชมป์นี่เป็นศูนย์ที่ฝึกทักษะเสมือนจริงไม่ว่าจะฝึกกับหุ่นยนต์ ฝึกกับ VR ฝึกกับ AI ซึ่งเหล่านี้มันแบบพี่รู้สึกว่ามันว้าวมาก แล้วก็เป็นคณะแพทย์ที่ provide ให้เราอย่างครบถ้วนจริงๆ อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่จุฬาเนี่ยครบมาก ถ้าเกิดใครมาเรียนนะ เราจะได้ฝึกอย่างเต็มที่เลย จุฬาเนี่ยยังเป็นคณะที่เรียกได้ว่าให้โอกาสเราได้เลือกวิชาเลือกเนี่ยมีจำนวนหน่วยกิตมากที่สุดในประเทศไทย สิ่งนี้สำคัญยังไง มันสำคัญตรงที่ว่าเราก็จะมีโอกาสได้เลือกวิชาที่เราชอบเนี่ยมาก เราสมมติว่าพี่เนี่ยเป็นคนที่ชอบสูตินรีเวชมากๆนะคะ พี่ก็จะสามารถเลือก elective สูตินรีเวชได้ทั้งในแล้วก็นอกประเทศด้วย คือเราสามารถเลือกไปมหาต่างๆในประเทศไทย แล้วก็ต่างประเทศนะคะ ก็เดี๋ยวสิ้นปีนี้พี่จะมีไปเรียนวิชาเลือกที่ออสเตรเลียด้วย ก็คือจุฬาเนี่ย provide โอกาสต่างๆให้เรามากเลย ต่อไปเรื่องที่จะพูดถึงคือเรื่องเงินทุนสนับสนุน สิ่งนี้สำคัญมากเพราะว่าจุฬาเป็นมหาลัยหนึ่งที่บอกได้ว่าทุนสนับสนุนเนี่ยเยอะมากๆเลย ถ้าเกิดน้องมีปัญหาเรื่องแบบว่าเราอยากได้ทุนการศึกษาเพิ่มเติมเนี่ยเราสามารถขอทุนจากจุฬาได้ นอกจากนี้สำหรับคนที่แบบว่าอยากทำวิจัยก็สามารถขอทุนทำวิจัยได้เหมือนกัน ขอทุนไป present วิจัยต่างประเทศได้ด้วย ขอทุนไป elective ต่างๆ ได้ด้วย อันนี้คือเราจะต้องศึกษากฎเกณฑ์คณะดีๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าสำหรับตัวพี่เนี่ยคือพี่เคยทำวิจัยแล้วก็ไป present ที่เกาหลีนะคะ ก็คือ1โครงวิจัยเนี่ยจะให้ทุนสนับสนุนถึง 50,000 บาทเลยทีเดียว แล้วก็สำหรับการไปแข่งขันต่างๆเนี่ยคณะก็จะมีเงินสนับสนุนให้สำหรับการไปทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยคณะก็จะมีเงินสนับสนุนให้เช่นกัน ดังนั้นเนี่ยก็ถ้าเกิดใครเข้ามาแล้วก็อยากมองหาคณะที่ให้การสนับสนุนทางด้านวิชาการ ทางด้านสันทนาการ ก็สามารถเข้ามาได้นะคะคนที่จะเข้ามาเรียนคณะแพทย์นะคะ สิ่งที่อยากจะเน้นย้ำคือต้องเป็นคณะที่เราชอบจริงๆ เป็นสิ่งที่เราชอบจริงๆ ซึ่งพี่เข้าใจว่ามันยากมากสำหรับน้องมัธยมศึกษาตอนปลายว่าอุ๊ยเราจะชอบการเป็นหมอจริงๆไหม แต่ว่าพี่มีทิปง่ายๆมาเล่าให้ทุกคนฟังเนาะ เป็นทิปที่ คิดว่าเราจะลองมาคิดกับตัวเองก็ได้ คือพี่เป็นคนที่ชอบหมอจริงๆ แล้วก็อยากเรียนหมอจริงๆเนาะ สิ่งหนึ่งในนิสัยที่เราจะมีก็คือ 1 เราจะต้องเป็นคนที่ขยัน คือพี่ไม่ได้บอกว่าคนไม่ขยันเรียนหมอไม่ได้นะ แต่ว่าถ้าเราขยันเนี่ยจะทำให้เราเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็นำความรู้ไปใช้กับคนไข้ได้อย่างดีค่ะ ก็คือเพราะว่าเราต้องทบทวนความรู้ต่างๆ บ่อยๆอยู่แล้ว เราฝึกให้ตัวเองเป็นคนขยันเราจะเรียนหมออย่างมีความสุขแน่ๆ อย่างที่สองคือเราต้องเป็นคนชอบช่วยเหลือคนอื่น คือพี่เป็นคนที่แบบว่าชอบเวลาเห็นคนอื่นเนี่ย อารมณ์ดีเพราะเรา ชอบเวลาเราได้ให้การช่วยเหลือคนอื่นแล้วคนอื่นแบบมีสภาวะร่างกายและจิตใจที่แข็งแรงขึ้น สิ่งนี้มันทำให้เรามีความสุขมากๆ แล้วก็ทำให้เราเรียนหมอได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ เพราะเรามีกำลังใจ เรื่องที่3ก็คือเราจะต้องคิดว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่ชอบระหว่างนี้เราจะทำยังไงบ้าง คือถ้าเกิดสมมติว่าเรามีการเตรียมตัวแล้วก็การคิดไว้ก่อนเนี่ยนะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถรับมือกับปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตได้ ซึ่งของพี่ก็คิดว่าถ้าพี่มีความเครียดระหว่างนี้พี่จะทำอันนี้เลย 1 2 3 4 จะออกกำลังกายจะไปดูหนังจะไปเที่ยวเล่น แล้วก็ถ้าเกิดพี่รู้สึกว่าวิชานี้ยากเกินไปพี่จะไปนั่งกับเพื่อน เพื่อนจะได้แบบว่าช่วยเหลือดึงดันกันไป แล้วมันก็ทำให้เราผ่านจุดนั้นไปได้ คือมันแบบ ไม่ยากเกินความสามารถแน่ถ้าเกิดเราแบบมีการวางแผนที่ดีมีการตั้งใจนะคะ แล้วก็คณะแพทยศาสตร์จุฬานะคะ ด้วยความที่มันตั้งอยู่ไกลใจกลางเมืองเนี่ย เรื่องไม่พูดเรื่องนี้ก็คงไม่ได้เป็นเรื่องค่าใช้จ่ายเนาะ ค่าใช้จ่ายของคณะนี้เขาจะค่อนข้างสูงในเรื่องของกินอยู่นะคะ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับตัวเรานั่นแหละ แต่ว่าค่าครองชีพในบริเวณนั้นจะค่อนข้างสูง แต่ว่าคือถ้าเกิดสมมติว่าเรามีบ้านอยู่แล้ว หรือว่าเราไม่อยากเช่าคอนโดที่คณะแพทยศาสตร์จุฬาก็มีหอพักให้เราติดต่อเช่าได้ ก็อันนี้ก็แล้วแต่คนเลยพี่ว่าประมาณ 10,000 บาทน่าจะพอได้ในการเป็นแบบค่ากินอยู่ แล้วก็คณะนี้นะคะก็ถ้าเกิดสมมติว่าเราเนี่ยอยู่ในคณะเนี่ยเราไม่ต้องจ่ายค่าเดินทางด้วย แล้วก็ในคณะเนี่ยโรงอาหารก็จะมีราคาที่ค่อนข้างถูก คือพูดง่ายๆคือถ้าเกิดเรากินอาหารในคณะเนี่ยก็จะสามารถ save ประหยัดเงินไปได้เยอะเลยไปนะคะเป็นเรื่องสังคมเพื่อนค่ะ ก็คือสังคมเพื่อนที่คณะแพทยศาสตร์จุฬานะคะ ก็จะเป็นเพื่อนที่เก่งมากๆ เราสามารถเรียนรู้จากเพื่อนได้เยอะเลย อย่างพี่นะคะก็จะ มีเพื่อนเก่งๆเยอะแล้วก็รู้สึกว่าเราได้พัฒนาตัวเองไปด้วยเนาะ คือถ้าเกิดเราอยู่แบบว่าในคณะแล้วก็ทำตัวเป็นเพื่อนที่ดีให้การช่วยเหลือคนอื่นนะ แล้วก็เรียนรู้คนอื่นรวมถึงให้คนอื่นเรียนรู้จากเราด้วย มันจะทำให้เราเกิดสิ่งที่เรียกว่า connection ที่ดีเกิดขึ้น คณะแพทยศาสตร์จุฬาเนี่ยก็จะทำให้เราได้รู้จักอาจารย์แล้วก็เพื่อนเก่งๆเยอะมาก ถ้าเกิดสมมติเราอยากทำวิจัยหรือว่าทำโครงการอะไรระดับประเทศหรือระดับโลกนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถทำได้โดยง่ายขึ้น ของพี่นะคะก็คือพี่มีความสนใจในเรื่องของ Public Health แล้วก็ Global Health ด้วย ซึ่งทั้งสองอย่างนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องที่ได้ไปคุยกับท่านอาจารย์ แล้วก็มีการได้ไปเข้าร่วมการประชุมระดับโลก ซึ่งมันก็เป็นการสนับสนุนของคณะแพทยศาสตร์จุฬาที่ให้องค์ความรู้ที่ดี ให้คำแนะนำที่ดี ก็อันนี้รู้สึกว่ามันเป็นข้อดีมากๆของคณะแพทย์จุฬานะ ก็ถ้าเกิดใครสนใจอยากทำโปรเจกต์ใหญ่ๆระดับประเทศรวมไปถึงระดับโลกเนี่ยก็อย่าลืมคณะแพทยศาสตร์จุฬานะคะ ต่อไปนะคะก็คือกิจกรรมในคณะค่ะ กิจกรรมในคณะเนี่ยวิชาการเนี่ยแบบสุดยอดมากอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นชมรมวิจัยนะคะ หรือว่าปัจจุบันเนี่ยก็มีชมรมมากมาย ชมรมการอ่านหนังสือนะคะ ชมรมทำอาหาร มีเยอะมากเลย คือพูดไปทั้งหมดก็คงจะไม่หมด แต่ว่าคิดว่าจะตอบสนองความต้องการของทุกคนที่เข้าไปในคณะได้แน่ๆ เราจะได้ทำค่ายต่างๆนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นค่ายที่ออกไปตามชนบทนะคะ ไปช่วยเหลือไปสอนน้องๆตามโรงเรียนต่างๆนะคะ รวมถึงค่ายที่ไปแนะแนวน้องๆค่ะ แล้วก็นอกจากนี้กิจกรรมสันทนาการก็มีมากมายค่ะ เราจะมีกิจกรรมแข่งกีฬาบ่อยมาก แล้วก็มีการแข่งกีฬากับนักศึกษานิสิตแพทย์ทั่วประเทศไทยนะคะ หรือว่าไซลิงเกม พี่ว่ามันสนุกมาก มันทำให้ชีวิตมหาลัยเรามีสีสัน นอกจากนี้ในคณะนะคะเราก็จะมีแบบว่าที่ตีแบดมินตันฟิตเนสสระว่ายน้ำสนามกีฬาต่างๆบาสเกตบอล คือครบถ้วนแน่ๆสำหรับคนที่อยากจะเข้ามาทำกีฬาแล้วก็ เหมือนทำกิจกรรมสนุกๆในคณะนะคะ นอกจากนี้กลับมาพูดถึงนิดนึงเราจะได้ใช้ facility ของจุฬาลงกรณ์ด้วย คือสนามกีฬากลางของจุฬาลงกรณ์เราก็จะได้ใช้ ดังนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่ามันคุ้มมากๆกับการที่เรามาเรียนคณะแพทยศาสตร์จุฬาเพราะเราจะได้เป็นเด็กจุฬาที่ใช้แบบ facility ต่างๆ ในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยด้วยเรียนเสร็จแล้วก็จะได้ไปเดินห้างไปเดินเที่ยวพี่ว่าอันนี้มันมีความสุขนะ มันสนุกมากๆเลย กลับมานิดนึงเคล็ดลับการเตรียมสอบสุดท้ายนะคะ การจะเข้าเรียนหมอนะคะ สิ่งสำคัญมากๆ คือ happiness ค่ะ หรือว่าความสุขของเรานะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าเราหาความสุขเจอว่าเราอยากเรียนหมอเพราะอะไร เราเกิด passion แล้วเราทำตามความสุขนั้นไป โดยที่เราเรียนไปด้วยแล้วมีความสุข เจอเพื่อนที่ดี เรียนไปกับเพื่อนแล้วมีความสุข สิ่งนี้มันจะทำให้เราเตรียมตัวสอบได้อย่างยั่งยืนค่ะ แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถแบบสอบติดได้อย่างมีความสุข พี่ยังจำวันที่พี่สอบติดได้อยู่เลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยมานั่งลุ้นคะแนนไปด้วยกันนะ คือวันที่พี่สอบติดจะไม่ใช่วันที่เขาประกาศพี่ได้คณะแพทยศาสตร์จุฬานะ แต่จะเป็นวันที่เขาประกาศคะแนน เพราะว่าเราเนี่ยดู stat เก่าหรือว่าสถิติเก่าเราจะพอรู้ว่าถ้าคะแนนประมาณเท่านี้เราจะได้คณะแพทย์อะไร ถึงมันจะเฟ้อมันจะฝืดแต่มันคงจะไม่ต่างไปเยอะมาก ซึ่งดังนั้นวันที่พี่ตื่นเต้นมากที่สุดจะเป็นวันที่เขาประกาศคะแนนสอบ พี่กับคุณพ่อคุณแม่นะก็มานั่งรวมกันนะคะ อยู่ที่ห้องนอนเลยจำได้ แล้วก็พอคะแนนออกนะคะ พี่จำได้ว่าตอนนั้นพี่ได้ประมาณแบบ 75% กว่าๆนะคะ ซึ่งก็พอใจมากเพราะว่าเราคิดว่าเราได้ 70% ขึ้นเนี่ยน่าจะดีใจแล้ว ตอนนั้นพี่ได้ 75% กว่าๆนี่คือคะแนนทั้ง 7 วิชารวมกับคะแนนความถนัดทางแพทย์ ซึ่งพอรวมได้ 75 นะ พี่ก็คิดเลยว่าพี่จะต้องเรียงคะแนนแบบนี้แหละ คือจุฬารามาศิริราช ก็จุฬาศิริราชรามา ซึ่งพอเอามาเรียงคะแนนก็ได้จุฬาจริงๆนะคะ ซึ่งความรู้สึกตอนนั้นก็มีความสุขมาก แต่ว่าพอหันไปเจอหน้าพ่อแม่ของเรานะ ท่านมีความสุขกว่าเรามากๆเลยนะ คือท่านยิ้ม ท่านดีใจ คือสิ่งนั้นคือเรารู้สึกว่าที่เราเตรียมสอบทั้งหมดมานะหายเหนื่อยเลย ดังนั้นก็อยากให้น้องๆนะ ลองคิดว่าถ้าเราสอบติดเนี่ย ความสุขที่เกิดขึ้นมันจะมากมายขนาดไหน เผื่อมันจะเป็นกำลังใจเนาะ แล้วก็เราก็สามารถเตรียมตัวสอบของเราได้อย่างมีความสุข และถ้าเกิดใครนะคะ มีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเตรียมตัวสอบคณะแพทยศาสตร์จุฬาหรือคณะแพทย์อื่นๆนะ ก็สามารถมาติดต่อพี่ได้นะคะที่ IG famzz.fluffy หรือว่า famzz.fluffy นะคะ แล้วก็เป็นมี TikTok ด้วยเป็นชื่อเดียวกันเลยนะคะ ก็สำหรับใครที่อยากไปติดตามเพิ่มเติมนะ แล้วก็ YouTube วิดีโอนะคะ ก็ Fluffy Reality ค่ะ ก็เดี๋ยวทุกคนสามารถไปดูได้ที่นี่เลย แล้วก็จะมีการลงคอนเทนต์เกี่ยวกับชีวิตประจำวัน แล้วก็ชีวิตที่คณะแพทยศาสตร์จุฬาค่ะ ใครอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรหรือว่าสงสัยอะไรเพิ่มเติม สามารถ DM ในช่องทางดังกล่าวได้เลยนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากที่ฟังมาถึงตรงนี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อน้องที่กำลังเตรียมตัวสอบไม่มากก็น้อย พี่อวยพรให้น้องโชคดีนะคะ แล้วก็ขอให้ความพยายามของน้องนะคะส่งผลที่ดีค่ะ ขอบคุณค่ะ